โอ้ นี่ครับ มาเป็นแถวเลย4คัน5คันครับ ถ่ายบ่ทัน เห็น3คันครับ เออ เพิ่นตั้งคันทั้งไหนครับเนี่ย
ตั้งนี่เขาเอาเต็นท์ออกนี่ครับ
เอาเต้นนี้ออกปะ
ครับเนี่ยกำลังลื้อเต็นท์ออกหน้าเวทีหันตรงออกมาเลยครับ
โอ้บ่ ครับครับ
ทีมงานกำลังทยอยเข้ามาครับ
เมื่อคืนเพิ่นไปล่ำอยู่ไสครับเมื่อคืน
อยู่อำเภอโนนสะอาดครับ
อำเภอโนนสะอาด
อยู่ติดไปทางหนองแสง
ทางหนองแสงโอ
เรียนอยู่ทั้งภูเขาเลย
้ ครับผม
<laughs> เห็นทั้งภูเขาเหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวทีมงาน
สวัสดีครับพี่ขมอดครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทยอยเข้ามาแล้ว
ยังก็
ทีมงานกำลังทยอยเข้ามา
จานสำเนียงมาไปนี่ เอา ก็โดนแท้
<laughs> อ่ะพี่คำมอดนะ มันท่าแสดงตลกมาแรงครับขึ้นเวทีเสียงอีสาน พุ่นละครับแล่นเขาซ่องเลยครับพุ่น โอ้คือว่าล่ะครับเพิ่นก็สิมีหม่องจอดรถเพิ่นล่ะครับข้างในพุ่น 3-4 คันครับรถบัส นะ1 2 3 4 4คันครับ เอา อันนี้ก็ เป็นรถ ทีมงานลูกหลานนะ ชาวคณะหมอลำเสียงอีสานครับมื้อแลงก็สิมาแสดงอยู่ ลานเพลินตอง5นะครับ ให้พี่ให้น้องได้ชมได้เบิ่งกันครับ มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวกำลังเคลียร์เต็นท์บริเวณนี้ออกไปครับขยับกำลังเก็บอยู่เคลียร์พื้นที่เนาะ ด้านนี้ก็เป็นกองบุญครับ กองบุญของพ่อหลอดเนาะพ่อหลอดเสียงอีสาน นี่ฮะ ตั้งเป็นกองอำนวยการกองบุญ เป็นบุญแจกข้าวนะฮะ ให้พ่อหลอดนะ ทางเจ้าภาพเพิ่น หลังจากฌาปนกิจศพเสร็จก็ ทำบุญแจกข้าวไปด้วยเลยนะครับ นี่ฮะก็สิมีลูกมีหลาน ชาวคณะเสียงอีสาน นะครับสิขึ้นลำมื้อแลงนี้นะครับถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องแอดหน้าสิถ่ายให้เบิ่ง เอานี่ก็คือบรรยากาศบ้าน พ่อหลอดเสียงอีสานครับลานเพลินตอง5เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นฌาปนกิจแล้ว อ๋อได้ครับ เอาประชาสัมพันธ์นะเอา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้หมอลำทีมงานเสียงอีสานของเฮากะแสดงอยู่บ้านพักเนาะแล้วก็วันนี้หมอลำชมฟรีนะคะ กะสิมีศิลปินรับเชิญ พี่ๆบ้างรุ่นศิลปินรับเชิญในตำนานบ้างอะไรประมาณนี้ก็เรียนเชิญที่บ้านตองห้านะคะมาเบิ่งหมอลำฟรีนำกันค่ะพี่น้อง
มื้อแลงนี้วันที่ 18
19วันนี้วันที่
โอ้วันนี้วันที่ 19 ขออภัย
วันนี้วันที่19ค่ะ
19 เมษายน 2566 บ้านพักรานตอง 5 เสียงอีสานเนาะ
งานแจกข้าวพ่อหลอด
งานแจกข้าวพ่อหลอด โอเคครับพี่น้องมาซุมมาแซวกันเด้อมื้อแลงเด้อมา เบิ่งหมอลำนะครับคณะเสียงอีสานนะ งานแจกข้าวพ่อหลอดนี่ครับ เพิ่นกะเผาแล้วเมื่อวานนี้ครับกะนี่ฮะกระดูกเพิ่นกะอยู่นี่นะครับ วันนี้ทำพิธีเก็บอยู่ เนาะ เดี๋ยวไว้จะความดีงามครับพี่น้อง นี่ละพ่อหลอด เสียงอีสานเฮา
ครับผม
ลูกสาวมาไหว้
นั่นนั่นนั่น
แล้วก็ไหว้ตา
เออ
พี่ลูกแพรครับ
ว่าเป็นหอดขอนแก่นเอาแม่น
สวัสดีครับผม
นะ ว่าเป็นหอดขอนแก่นเอาแม่น
บ่ได้ชอบดูมาตาวิเศษ
จ้าเลยจ้า สาวแล้ว
อีกว่าซื้อมัน เอียก่อนซื้อมัน
จบแล้ว
อีเพนดาอีเพนดาเนาะ
เรียนสายอะไรอีกอ่ะเรียนสายไหน
บอกผู้ใต้ซื้อไว้ไหม
อังกฤษเนี่ย
พิซซ่า
บอกพิซซ่า
เออ
อีแพนด้าบอก
นี่นะ
อีแพนด้า
ตัวนี้ต้องพอใหญ่ต้องการ ว่าลูกหลานที่บ้านมึงเน้น ให้กูในสูภาษาเนี่ยแต่ละคนเรียนมึงเป็นหยังคือบ่เรียนให้แหน่โอกาสเรียน มีหลานสาวคนเดียวเรียนแบบ เรียนอังกฤษเรียน
สุดยอดเลย
นี่ถือว่าเก่งเลย
พาเขาไปหายา
ไปไปไป
ให้ค่อย
มีแพนด้า
มีเขาเอิ้นใจว่าปู่ที่บดินทร์
ปูที่บดินทร์
ตาวิเศษ ตามนั้น
เออ
ขันเอิ้นปู่เนี่ยพิจารณาเจ้าของเนี่ย
เออ
โอ้
คันปกติว่าบอกว่าซ่านี่ขี่รองเพลนำอยู่
อย่ามาโทษดนตรีบ่
บอกว่า ขึ้นบ่ทัน
อย่ามาโทษดนตรี
เอาลูกสาวแล้วบ่ครับลูกสาวพี่
ลูกสาวตัวแค่
ลูกสาว
โอ้
ยีแพนด้าเด่นน้อยมาขึ้นเวทีอยู่
นี่น้อยอุ้มขึ้นเวทีสมัยเด็ก
ครับผม
แจก
เออ
แพนด้าครับแพนด้า จบแล้วอีกปีเดียวก็จบแล้ว
อืม
เรียนหนังสืออยู่กรุงเทพ
บ่อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น
บ่ขอนแก่น
อีกปีเดียวก็จบปะเนาะ
อีกปีเดียวก็จบ
อ๋อ
ได้
เรียนจังไร
อ่ะนี่ครับ
ลูก
อันนี้น่าจะเป็นรถห่านหมอลำครับ
บอมนี่
ทยอยมา
จน เขาใหญ่เมื่อล่ะ ท้องจนเขาสูงมา
พาดคือมาฮ้อนแต่มันเอาเลยนะ เอาก็เสมอเนี่ย แล้วอาจารย์วิเศษเมื่อคืนนอนอยู่ไสครับเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนอยู่ Great Garden Place
การ์เด้นเพลส มาจากอุบลบ่ครับ
จากอุบล
อยู่อำเภอใดอยู่อุบล
เพิ่นได้เงีย
โอ้นาเยีย โอ้ โอ้อยู่ นาเยียนี่อยู่เลาะน้ำโขงบ่ครับ
บ่
บ่นะ
อำเภอในเงียบ่ได้เลาะลำโขงเป็นของเจียม
มันของเขียมเนาะ
อำเภอของเจียม
นาเยียนาเยียอยู่ทางนาจรวยบ่ฮะ
บ่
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 อยู่เดชติดเดช
ขึ้นอำเภอเดช
อ๋อติด ขึ้นอำเภอเดชบ่
ขึ้นอำเภอเดช
โอ้อยู่ใกล้กับบ้านผมซะนะ
ขึ้นอำเภอเดช
ฮะผมอยู่สิรินธรเนี่ย
อืม
เออ
เดี๋ยวไปเยี่ยมไปยามอยู่ซั่นนะ
ขึ้นอำเภอเดช
อ๋อ ทางช่องออกไปทางช่องเดชทางออกไปทาง
เดชก็ไปนาเงี้ยก็ มัน นาเงี้ยอยู่ตะวันออก
นี่แหละอำเภอในเงียก็ออกจากเดชมาทางกันบ้านเจ้าคนเดียวสิรินธรพี่แหละ
อำเภอ อ๋อ
มาทางพิบูลพี่แหละ
ทางผีบ่ทางพิบูล
เที่ยวทั้งนี้
โอ้เป็นยังไง
มันต่อจากอำเภอพิบูล คนละฝากโดม
อ๋อ
อำเภอพิบูล
อำเภอพิบูลมังสาหารออกไปทางพี่
สมบูรณ์ขึ้นเนาะอายุมากนี่ก็สมบูรณ์ขึ้น
เอานี่ครับบรรยากาศบ้านตองหาเวลานี้ครับพี่น้อง
อย่างพ่อนี่ก็อายุหลายขึ้นก็เว้ายากขึ้นแล้วลิ้นแข็ง
เมื่อกี้พี่ลูกแพรก็ พาลูกสาวมาแนะนำกับอาจารย์วิเศษครับนี่นะฮะ
บ่คือ
อาจารย์เพิ่นนะครับเห็นแต่เข้าเป็นเด็กน้อยพุ่นนะ
ที่ของคือเอาอะไร
ครับผม
มานี่ก็ ใหญ่เป็นสาวแล้วนะ นี่ครับมื้อแลงถ้าเบิ่งหมอลำครับ มื้อแลงนี่ขึ้นเวทีบ่ครับอาจารย์มื้อแลง
บ่
บ่ขึ้นบ่
เมื่อแล้ว
<laughs> สิเมื่อแล้วอ๋อ
เมื่อเอากระดูกคนหนึ่งเก็บกระดูกคนหนึ่งเขาโกนแล้วก็เมื่อแล้ว
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ถือว่าจบที่